IQAir Atem Plus ชุดเครื่องฟอกอากาศประสิทธิภาพสูง ซื้อ 1 ได้ถึง 2 ในปัจจุบันทั้งฝุ่นควันและมลพิษต่างๆ ลอยอยู่รอบตัวเรา เด็กๆบ้านนี้ต้องเผชิญกับปัญหาทั้งภูมิแพ้และระบบทางเดินหายใจ ฝุ่น PM 2.5 ช่วงนี้ก็สูงปรี๊ดมากเลยค่ะ มีเลยต้องหาตัวช่วยสร้างอากาศบริสุทธิ์รอบๆตัวของเราเองค่ะ จนมาเจอกับ IQAir Atem Plus คุณสมบัติของเครื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ IQAir Atem Plus ออกแบบจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และผลิตที่ประเทศเยอรมนี โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นมาตรฐานการผลิตที่ดีที่สุดค่ะ แผ่นกรอง HyperHEPA สิทธิบัตรเฉพาะของ IQAir สามารถกรองอนุภาคในอากาศได้เล็กได้ละเอียดถึง 0.003 ไมครอน หรือกรองได้ละเอียดกว่า PM 2.5 ถึง 800 เท่าเชียวนะคะ และสำหรับการติดตั้งในรถก็สะดวกมากค่ะ ในกล่องจะประกอบด้วย ฐาน สายรัดฐานและสายชาร์จนะคะ เมื่อเราติดตั้งตามคู่มือแล้ว เราจะติดตั้งหลังคนขับนะคะ เรานำสายชาร์จไปเสียบกับที่จุดบุหรี่ เปิดเครื่องทำงานแค่นี้นะคะ ภายใน 3 นาทีเราก็จะได้ห้องโดยสารที่มีอากาศบริสุทธิ์แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ เสียงเครื่องฟอกอากาศยังเบามาก ทำให้เด็กๆสามารถนอนหลับได้อย่างสบายเลยค่ะ การสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เราโหลดแอปที่ชื่อว่า IQAir Atem เข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเราก็จะสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้แล้วค่ะ มีชอบ IQAir Atem Plus ตัวนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเบาพกพาสะดวก แถมยังช่วยให้เรามั่นใจว่าอากาศที่เด็กๆบ้านนี้หายใจเข้าไปนั้นสะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรค หายใจได้อย่างเต็มปอดเลยค่ะ
แล้วถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่ Facebook IQAir Thailand และเว็บไซต์ iQuality Air ได้เลยค่ะ